แสดงความคิดเห็นแบบนี้ไม่มีแน่ๆค่ะ ถ้าใครไม่อยากเห็นคอมเมนต์แย่ๆไม่อยากเห็นข้อความที่มันกระทบกระเทือนจิตใจเราในช่องของเราหรือแม้แต่ในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยใน TikTok เนี่ยนะคะเขาก็มีวิธีกรองคำหยาบคายกรองคำไม่สุภาพให้เราได้ตั้งค่าไว้นะคะ ส่วนวิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เลือกขีด3ขีดด้านบนค่ะ กดเข้าไปค่ะ สังเกตตรงคำว่าความเป็นส่วนตัวเลือกความเป็นส่วนตัว เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เลือกความคิดเห็น เลือกเปิดกรองคำสำคัญนะคะ ให้เป็นสีเขียว ตรงนี้ให้พิมพ์คำที่เราไม่ต้องการเห็นในคลิปของเรานะคะ กดถูกค่ะ แค่นี้นะคะก็จะได้คำที่เราไม่ต้องการเห็นเรียบร้อยค่ะ